และพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีการนิเทศติดตามและประเมินผล นี่แหละเขาชื่อออกนี่หลักสูตรสถานศึกษา ที่เขาเปลี่ยนที่เขามาประเมินโรงเรียนเฮามื้อนั้นที่โรงเรียนเฮาบ่ผ่านน่ะก็คือเรื่องตัวเนี่ย
อื ม หลักสูตร
หลักสูตรของเฮาเนี่ยอัน
เขาเปลี่ยนใหม่เลยใช่ไหมครับ
เขาเปลี่ยนแล้วเนี่ยเห็นบ่นี่ยังมีอยู่เนี่ยก็คือ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อันนี้คือการงานอาชีพและเทคโนโลยี อันนี้บ่ถือนี่มันผิดป.5
ของเราเก่าไปแล้วล้าหลังไปแล้วก็เลิกใช้แล้ว
เนี่ย
ต้องสร้างใหม่ต้องทำใหม่
ขอนัดมาประชุมวันศุกร์นี่ไงวันศุกร์วันศุกร์
ครับครับครับแล้วผมให้ครูแบมเข้าแทน
วันศุกร์นี่เชิญหัวหน้ากลุ่มสาระมาประชุมเพราะว่าจะได้รู้ว่าตัวชี้วัดของเราตัวไหนที่มันเปลี่ยน
ครับ
คนที่จะไปสอบต้องรู้เรื่องหลักสูตร เรื่องการนิเทศติดตามและการวัดและประเมินผลเนี่ยเขาออกอยู่แล้วเนี่ยวัดประเมินผลปพ1คืออย่างปพ2ปพ3ปพ4ปพ5ปพ6ปพ7เนี่ยปพ1คืออย่างปพ1กับปพ2ต้องขออนุญาต ไปที่เขตให้เขตเป็นคนอนุมัติ แล้วเขาค่อยจะไปซื้อได้
อืม
แล้วพอได้มาแล้วต้องเอาไปให้เขตลงทะเบียน ส่วนปพ3นี่โรงเรียนออกหนังสือไปถึง ไอ้อย่างครุสภาไปถึงเขาเอ่ยอย่างนั้นนะ
อ๋อปวสาม
เขาร้านอย่างร้านขายของสวัสดิการของครุสภาน่ะ
อ๋ออ๋อครับครับสอบ
เอง
ครับผมครับ
ปพ3เนี่ย
ครับผม
ปพ3ก็คือ เนี่ยอันเนี้ยสุนทรต้องไปเรียนเยอะแยะเลยในเรื่องเนี่ยเรื่องปพเนี่ยไปทำคุเรียมครัวมนนัดเบิงเนี่ยเขาสิรู้ละเอียดยิบเลย
ครับผม ครับ
ปพ4ปพ5ปพ6ปพ7ปพ8ปพ9มีฮอดปพ9ใช่ไหม
อืม
การนิเทศการศึกษานิเทศมีอยู่สองอย่างคือนิเทศภายในของเราเนี่ยกับภายนอกเขามานิเทศ
อืมครับ
การประกันคุณภาพอีกพรบการศึกษาเนี่ย
ครับผม
การประกันคุณภาพก็มีสองอย่างประกันคุณภาพภายในกับประกันคุณภาพภายนอก
อืมนิเทศกับประกันสองอย่าง
ภายในทุก 1 ปี ทุกปีประกันคุณภาพภายในทุกปี
ภายนอกทุกห้าปี
ภายนอกทุก5 ปี การวิจัยทางการศึกษานวัตกรรมและเทคโนโลยี เนี่ยเขาต้องถามเขาก่อน ถ้าบ่ถามเขาก่อนเอามาให้พอถามก่อนว่าตอบด้วยถ้าตอบได้ ถ้าตอบได้ตอบได้ มันก็ตอบได้ใช่ไหมล่ะ
ครับครับ
การวิจัยเนี่ยวิจัยก็ต้องมีอยู่5บทใช่ไหมบทที่1นี่ว่าด้วยเรื่องหยังบทที่ 2บทที่3บทที่4บทที่5ว่าด้วยเรื่องหยังเนี่ยเราต้องรู้ใช่ไหมล่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ตัวแปรกัน รู้จักอยู่ใช่ไหมตัวแปรต้น ตัวแปรตามตัวแปรสอดแทรกใช่ไหม
อืม ครับผมครับผม
กับวิจัย วิจัยนี่ก็จะมีหลายหลายวิจัยใช่ไหมถ้าแบ่งออกวิจัยเชิง เขา action research นะใช่ไหมวิจัยเชิงปฏิบัติการ วิจัยเชิงสำรวจอย่างเช่น
ครับ
การบริหารเงินการวางแผนอัตรากำลังครู เนี่ยอันนี้เขาก็ต้องรู้เรื่องครูเนี่ยคือครูนี่เนาะเนี่ยโรงเรียนนี่0ถึง20 20 21เนี่ย ถึง40
อืม
41ถึง60 61ถึง80
ครับ
81ถึง100 101ถึง120
หนึ่ง
121ขึ้นไปใช่ไหม
ครับ
361มีรองหนึ่งคนอย่างสี่700 721มีรองสองคนเนี่ยเขาต้องรู้เนี่ยอันนี้มีครูจักคนมีผู้บริหารจักคนเนี่ยเขาต้องรู้ใช่ไหมอันนี้ก็3
อืม
4ต้องไปท่องเอา
ครับ
บำเหน็จความดีความชอบเดี๋ยวนี้มี2 ปีวินัยโทษทางวินัยมียักโทษ
อืม
รู้ไหม
ห้าตัดลดปลดไล่ห้าอัน
มี5โทษโทษร้ายแรงถ้าบอก
ครับผม ร้ายแรงกับไม่ร้ายแรง
มี 2โทษโทษร้ายแรงกับโทษไม่ร้ายแรง
ปลดไล่ ครับผม
โทษมีอย่างปลดออกไล่ออก
ปลดออกไล่ออกคือร้ายแรงครับ
อันต้นก็คือ
ภาคตัดลด
ภาคทัน
ภาคทันตัดเงินเดือนลดขั้นเงินเดือน
ตัดเงินเดือนลดขั้นเงินเดือน
ครับอันนี้คือถ้าไม่มีข้อความคำว่าร้ายแรงต่อท้าย
การบริหารสินทรัพย์แผนเนี่ยเขาต้องไปเบิ่งกันนี่แหละการ
<laughs> ครับผม
นโยบายเนี่ยรัชกาลที่10และหลักเศรษฐกิจพอเพียง ของนโยบาย ใช่ไหม
ครับผม
เขาอันที่เราสร้างที่สุดก็คือมันจะมีแผนยุทธศาสตร์ชาติ
แผนยุทธศาสตร์ชาติ
แผ น20 ปีนะแผน 20 ปีนี่เริ่มจาก2561ถึง2580ถ้าแผนการศึกษานี่2560ถึง 2579อันนี้แผนการศึกษาอันนี้แผน
ครับ 80 20 ปี 8 7
ชาติ
ยุทธศาสตร์ชาติ
ใช่20 ปีอันนี้แผนการศึกษา20 ปี
อืม
มันจะมีแผนพัฒนาการศึกษาก็ว่าแผนพัฒนาประเทศนี้
อืม
พรบเนี่ยพรบกำลังทำไหมพรบก็จะมี2พรบที่มันไปนำกันดึงๆอะพรบการศึกษากับพรบ
พรบการศึกษากับ
กระทรวงศึกษาธิการจังซี่นะ
อืมครับผมครับครับ
มันเป็น 2542 2542กับ25เท่าไหร่
ที่ปรับปรุงสามครั้งใช่ไหมครับพอครับ
ปรับปรุงครั้งที่ 1 ครั้งที่2
แก้ไขครั้งที่หนึ่ง ต้องจำไหมครับว่าอะไรครั้งที่หนึ่งเปลี่ยนแปลงอะไรสองเปลี่ยนแปลงอะไรสามเปลี่ยนแปลงอะไร
ครั้งที่ 3 แม นต้องครั้งไอ้2542นี่ครั้งที่1ก็คือ2542เนี่ยมีทั้งหมดเนี่ยเขาว่าไปนะ79มาตราหรือ78มาตราพอจำไม่ได้เขาบอกเขาไล่ให้มันหมดพอครั้งที่2เนี่ยเขาก็สิมาแยกเป็น พอเปิดปุ๊บมาเนี่ย42พอถึง45ปั๊บนี่มันบอก
ครับ
กระทรวงศึกษามันบอกมัน
สพท
บ่แม่นมันชื่อกระทรวงมันผิดชื่อกระทรวงมันผิดเนี่ย
อืม
ปี42นี่กระทรวงมันบอกว่ากระทรวงศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม
อ๋อครับ
ครับไปที่นี่
กระทรวงศึกษาศาสนาวัฒนธรรม
กระทรวงวัฒนธรรมเขาบ่อยากอยู่เขาก็แยกเขาเลยประกาศครั้งที่2แยกเป็นกระทรวง
แยก กระทรวงแยก
ศึกษากับกระทรวงวัฒนธรรม
อื
ออกไปเนี่ยครั้งที่2ปี45 ใช่พอปี4
ม อ๋อ มหาลัย
บ่เนี่ยพอเนี่ยเขาจะมาแก้อะไรเนี่ยประถมมัธยมเนี่ย
อ๋อแยกประถมแยกมัธยม
ใช่ครับเพราะว่าปี53เนี่ยเขาบ่อยากอยู่น้ำประถมมัธยมเขาบ่อยากอยู่น้ำเขาก็แยกครั้งที่3
อืม ที่มีสพมนี่ปี53นี่นะครับพอครับ
แม่นใช่ครับเสร็จแล้ว
ครั้งที่สี่นี่
ครั้งที่4นี่
แยกอุดมบ่ครับ
แม่นก็จะเป็นกระทรวงใหม่คือกระทรวงอุดมศึกษา
อุดมศึกษา อืมโอ้
วิจัยและนวัตกรรมใช่ไหมนี่นวัตกรรมอันนี้ปั๊บเนี่ย
แจ๋วเลยเจ๋ว ครับผม
ตอนนี้ นาย รัฐมนตรีนายอเนก นายอเนกเหล่าธรรมทัศน์เห็นไหมทีนี้พอได้กระทรวงศึกษาธิการปุ๊บมานี่ปี45ก็เป็นพรบสท
อืม ครับผม
กระทรวงศึกษาก็ตั้งขึ้นปุ๊บเลยเนี่ย
อ๋อ
พอตั้งขึ้นปุ๊บกระทรวงศึกษาตั้งขึ้นปุ๊บ
กระทรวงศึกษา
ก็เป็นพรบกระทรวงศึกษาฉบับที่1มือเดียวกันกับอันนี้ ฉบับที่2มือเดียวกันกับนี้ฉบับที่3มือเดียวกันกับอันนี้นี่พรบกระทรวงศึกษาธิการมือเดียวกัน
อืม ฉบับแก้ไข
แก้ไข มือเดียวกันหมดเลยพรบกศเนี่ยพรบกศนี่ใช่ไหมเนี่ยกับพรบ
พรบกระทรวงศึกษาธิการ
กับพรบการศึกษาแห่งชาติกับพรบกระทรวงศึกษาธิการ
ครับผม
ใช่ไหม อันนี้ก็ที่เป็นแม่ชื่อหยัง แม่ชื่อสิริกิติ์ใช่ไหมสิริกิติ์เนี่ย
อืม
เขาสิประกาศ เขาสิใส่เดือนแม่เนี่ยพรบ2542เกิดเมื่อวันที่19สิงหาแมันบอกเนี่ย
อ๋อเอาสิงหาอ๋อ
อันนี้ใช่ใช่ 20สิงหาอันนี้แม่เนี่ยเกิดของวันแม่
วิธีการจำ ครับผม
พอแม่ปั๊บฉบับที่2เนี่ย ก็จะเป็น เดือนธันวา
พ่ออ๋อวิธีจำ
ครับใช่เนี่ยอันนั้นครั้งที่2 ประกาศใช้วันที่24ธันวาหรือเท่าไรธันวา
ประกาศใช้ อืมวันใช้วันพ่อ
นี่เป็นพ่อใช่เนี่ย
อืม
ก็สิเปดเกิดวันพ่อ
อ๋อ
พอฉบับที่3อันนี้เป็นลูกอันนี้เป็นเกิดรัชกาลที่ 10 คือเดือนหยัง
อ๋ออ๋อครับกรกฎา
เดือนกรกฎาอันนี้เดือนหยังเดือนธันวาอันนี้เดือนหยัง
คมธันวา สิงหาครับ
สิงหาใช่ไหม พอครั้งที่4ครั้งที่4ก็เป็นครั้งที่3ของศึกษาครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ย เขาประกาศสองฉบับนี่ประกาศมือเดียวกันเลยนะ ของพรบการศึกษากับพรบกระทรวงศึกษานี่เขาประกาศมือเดียวกันเลยนะ
อ๋อ อืม
อันนี้ก็จะเป็นวันอย่างนี้ นั่นบอก อันนี้พระเทพพระเทพเกิดเดือนใด
เดือนเดือนฮะมิถุนาป่ะครับพระเทพเดือนไหนฮะ
พระเทพเกิดวันที่
ถึงจะเกิด
2เมษา
อ๋อเอออืม้
อันนี อันฉบับที่4เนี่ยเขาสิประกาศ
อ๋อเมษา44พอดีเลย อ๋อโอเคโอเคครับผม
ไม่ อันที่ 4นี่เขาสิวันที่30 วันที่ 30พคมีผลใช้วันที่1เมย
เมษา
นี่ลงในราชกิจจานุเบกษา1เมย
อืม
ใช่2เมย อันนี้ฉบับที่4ฉบับที่3ฉบับที่3ฉบับที่4ฉบับที่3ฉบับที่2ฉบับที่2ฉบับที่1ฉบับที่1กับพรบฉบับนี้ปุ๊บเสร็จแล้วก็ฉบับแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่2
อืม
2542เพราะว่ากระทรวงศึกษามันบ่เกิด มันอยากแยกเป็นกระทรวงจากวัฒนธรรมมันก็อยากเป็นกระทรวงศึกษาพอกระทรวงศึกษาธิการปั๊บพอได้กระทรวงศึกษาธิการปั๊บกระทรวงศึกษาก็ประกาศพรบกระทรวงศึกษาธิการ
ของตัวเอง
ของตัวเองทันทีในวันนั้นเลยในวันเนี่ย
อืม
ในวันเดียวกันกับอันนี้เลยเนี่ยแม่นื
อ ม
พอประกาศในวันเดียวกันกันนี้ปั๊บประเทศเนี่ย มัธยมมันก็ออกกรมบุคคลก็เกิดขึ้นแม่นบ่ โอ้เกิดขึ้นกระทรวงศึกษาก็ประกาศคือการประกาศพรบกระทรวงศึกษาธิการคือการประกาศใช้ของตัวเอง
อ๋อ ก็ประกาศหมายว่าต้องตัดมัธยมออกแล้วครับเนี่ย
ก็มันก็เป็นแท่งของมันก็จะเหลือแท่งของใครของมันแต่สังกัดอยู่ในกระทรวงคือเก่าเราต้องแยกออกใช่ไหม
ครับผมครับ ครับผมครับ ครับ
พอฉบับที่3ปั๊บเนี่ย ก็กระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเขาประกาศเขาแยกออกไปเรียบปั๊บกระทรวงวิทยาศาสตร์นวัตกรรม
อืม
วิจัยและนวัตกรรมแล้วก็แยกออกไป
นี่คืออัน นี้คือแม่บท
กระทรวงศึกษาก็ต้องแยกออกมาอย่างเสีย
ครับผมอันนี้แก้ไขครั้งที่หนึ่งแก้ไขครั้งที่สองแก้ไขครั้งที่สาม
อันนี้แก้ไขครั้งที่2แก้ไขครั้งที่3ครั้งที่4
อืม
พรบการศึกษาแห่งชาตินี่มี4ฉบับแล้วแต่พรบกระทรวงศึกษาธิการมีอยู่แค่
ครับผม สาม
3ฉบับ ฉบับที่แก้ไขครั้งที่1ที่2ที่3มันก็จะตรงแต่
อ๋อ ครับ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 
วันที่เวลานี่ตรงกัน
อืม
วิธีจำก็คือพ่อแม่ลูกแม่พ่อลูก ใช่ไหม
แม่พ่อลูกครับ
ก็จะเป็นสิงหา ธันวา กรกฎา
เมษา
เมษาถ้าเขาจำพวกนี้ได้เช่นวันที่เขาไปจำในใจไว้ วิธีจำก็คือแยกสมองไว้ เขาพอเขาท่องอันไหนเขาไม่ได้เขาท่องพอเขาท่องแล้ว เขาก็จะแยกเอาว่าเรื่องนี้เขาไม่ได้เข้าใจชัดเจนเขาต้องมาทำการระดมทรัพยากร
อืม
พระบรมราโชวาทอันนี้นโยบายชาติใช่ไหม ตอนนี้รู้จักยุทธศาสตร์ชาติแล้วใช่ไหมยุทธศาสตร์ชาติมีจักตัว มี6ตัวใช่ไหมเนี่ย
อืม
เขาจะ พอยุทธศาสตร์ชาติ20 ปีนี่นะ20 ปีนี่เขามี6ตัวไปที่นี่เขามากำหนดเป้าหมายขึ้นไว้ตอนนี้มี13เป้าหมาย
ครับ
คือเป้าหมาย
หกตัว 13 เป้าหมาย
นโยบายเป้าหมาย เขาเรียกอย่างว่านโยบาย เป้าหมายนี่แหละเป้าหมายแห่งเป้าหมายของประเทศไทยนี่มีอยู่
อืม
13เป้าหมายแล้วก็มีคนรับผิดชอบไปทำกำหนดเป้าหมายเขาก็ต้องท่องให้ได้ยุทธศาสตร์6ตัวเนี่ยเริ่มจากอย่าง
ครับ
วิสัยทัศน์ประเทศไทยต้องท่องให้ได้ข้อนี้ออกทุกปี
อืม
วิสัยทัศน์ประเทศไทยได้บอก
ยังเลยครับผมครับ
ว้าย เนี่ยวิสัยทัศน์อันนี้ต้องจำเนี่ย
<laughs> ครับผมครับ
ประเทศไทยนี่ใช่ไหม
วิสัยทัศน์ประเทศไทย
ใช่ไหม เนี่ยพ.ศ. 2580ประเทศไทยใช่ไหม
อืม
มีความอย่าง มั่นคงมั่งคั่ง ใช่ไหม
นี่คือเป้าหมายพศ80
ยั่งยืน
มันคงมั่งคั่งยั่งยืน
อันนี้เป้าหมายมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนี่คือเป้าหมายแต่ว่าวิสัยทัศน์คือประเทศไทย
ครับผม
มีความมั่นคงมั่ง เป็น ประเทศ พัฒนาแล้ว
อืม
บ่มีที่เด้เป็นประเทศ
ครับ พัฒนาแล้ว
พัฒนาแล้วบ่มีเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วบ่มีเด้เป็นประเทศพัฒนาแล้ว
ที่ อืม
ภาย ใต้อย่างวะ ภายใต้เงื่อนไขของ
นี่ นี่คือยุทธศาสตร์ชาติ
เศรษฐกิจ ของปรัชญา ภายใต้ ปรัชญา ต้องปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
อืม
เนี่ย อันดับแรกที่เธอจะต้องไปจำก็คือเรื่องวิสัยทัศน์ประเทศไทยและปี2580ประเทศไทยมีความมั่งคั่งมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเป็นประเทศพัฒนาแล้วภายใต้เงื่อนไข ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องจำมันเป็นความรู้ไงเขาก็ต้องเขา
ครับ วิสัยทัศน์ประเทศไทยโอเคครับผม
เนี่ยสถานการณ์การเมืองในปัจจุบันการส่งเสริมให้ผู้เรียนทุกกลุ่มเป้าหมายทั้งในระบบนอกระบบตามอัธยาศัยอันนี้ไปดูพรบต่างๆเพียอีกเพียอันพวกนี้เธอก็ต้องรู้เนี่ยยุทธศาสตร์ชาติ20
อืม ครับผม
ปีนี่61ถึง80นี่เห็นบ่
อืม
เนี่ยเขาต้องไปอ่านให้ได้ว่า61ถึง 80 ยุทธศาสตร์ชาติยุทธอันแผนพัฒนาแผนการศึกษาแห่งชาติ60ถึง79นี่อันนี้เขาต้องไปอ่านเขาก็ต้องไปจับคู่ให้ได้ว่าอันไหนมันคืออย่างแผนพัฒนาฉบับที่2
ยุทธศาสตร์การศึกษายุทธศาสตร์ชาติ อืม
60ถึง64อันนี้แผน4 ปีนโยบายยุทธศาสตร์ของรัฐและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ พูดเนี่ยมันตั้งหลายเด้ รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน60เนี่ย ว่าจังไดต้องท่องให้ได้อันนี้ต้องท่องหมดเลยดิเนี่ยเธอต้องขีดอันไหนว่ากูได้อย่างพรบลูกเสือเขาอ่านเดียวเดียวเขาก็ต้องได้แล้วเพราะมีอย่างแนวเขาเขียนจบๆใช่ไหมพรบข้อมูลข่าวสารพรบข้อมูลข่าวสารเนี่ย40นี่เขาก็จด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 ไว้เสร็จเรียบร้อยเขาก็ต้องเอาให้ได้ว่าพรบคนพิการพรบคุ้มครองเด็กพรบละเมิดพรบจัดซื้อจัดจ้างมีสองพรบ
ครับ ครับครับ อืม
มีสองพรบที่ แตกต่างเขาก็คือ พรบ พรบ พรบคือลงปกตินี่เนาะจดหมายเนี่ยเอ้ยเขาเรียกอย่างนี้ประกาศนะประกาศในราชกิจจานี่ใช่ไหม
ครับผม
กิจจานุเบกษาเนี่ย พอประกาศปึ๊บ วันรุ่งขึ้นมีผลทันทีถูกไหม
อืม
อย่างพรบการศึกษาพรบต่างๆเนี่ยพอประกาศปุ๊บ มืออื่นอย่าง42นี่ประกาศวันที่19สิงหาไอ้ประกาศวัน ลง20สิงหามีผล อย่างเงี้ย มีผล21เวลาเขาอ่านเขาสิอ่านตรงนี้ว่า
อืม
ประกาศประกาศเลยให้ไว้ณตรงเนี้ย มีสามตัวเลขที่จำเพราะเขาให้ไว้มือตอนนี้แล้วเขาลงวันที่ตอนนี้มีผลมือถัดไปมีผลก็ไม่ต้องจำมันมือถัดไปมีผลอยู่แล้ว
อืม ประกาศวันไหนลงพระปรมาภิไธยวันไหนมีผลวันไหน
ใช่ส่วนมากประกาศเนี่ยปั๊บนี่หลายๆมือมันค่อยลงพอมันลงแล้วมันมีผลทันทีเลย
อ๋อถ้ามีลงแล้ว
มันมีผลทันทีเลย
ครับครับครับ
ยกเว้น มันมียกเว้น
มันเป็น
มันมียกเว้นพรบ คนพิการกับพรบ พรบหยังว่าพอจำ พรบคุ้มครองเด็ก มันมีพรบคุ้มครองเด็กติ
อืม
คุ้มครองเด็กเนี่ย จักมื้อหรือบ่180มื้อประกาศแล้วนะ
ถึงได้ใช้
ประกาศแล้วอีก180มื้อค่อยได้ใช้แล้วก็พรบละเมิด
อ๋อ
พรบละเมิดเนี่ยประกาศแล้ว
180
90มื้อ
อันนี้90มื้อ
เออมีสองพรบนี้เท่านั้นที่มันบ่มีผลทันที
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วเขาสิออกก็คือเรื่องละเมิด ละเมิดเนี่ย ละเมิดคือหยัง มีละ ใช่ไหม ละเลยกับละทิ้ง
อืม
จังซี้ แบบใดเอิ้นว่าละทิ้ง แบบใดเรียกว่าละเลยจังซี้
ละเลยอืม
ใช่ไหม
ครับ
ละเลยคือหยังละทิ้งคือหยังพอบ่มั่นใจ ละเลย ละทิ้ง ละทิ้งนี่ก็อย่างเช่นเนี่ย เฮามีชั่วโมงสอนอยู่นี่เฮาสอนแบบๆๆไปโอ้กูบ่อยากสอนกูขี้คร้าน บ่สอนแม่มันดอกนั่งอยู่ซื่อๆนั่งเล่นซื่อๆนี่
อืม ละทิ้ง
คือเขาเรียกว่าละทิ้งส่วนละเลยนี่ก็คือบ่ดูแลน่ะ บ่ดูแลมีหน้าที่อาจจะ
อืม
มีเมีย จังซี้ คือมีเมียแต่บ่ทำหน้าที่ละทิ้งละทิ้งละเลยไปทำความเข้าใจเองได้เนี่ยพอว่าพอเขาเห็นว่า
อืม ครับผมครับ
ให้รู้ว่าการละเลยเนี่ยคล้ายๆว่าจดทะเบียนแล้วก็เลยทิ้งเมียจั่งซี้บ่อยากเบิ่งมันนี่กูก็ละเลยบ่ละกูก็เลยละเลยทิ้งบ่มีภาระ
วิธีการจำ ครับ โอเคครับ
ส่วนละทิ้งนี่คือว่า ต้องเฮ็ดแต่บ่เฮ็ดส่วนละเลยเนี่ยเฮ็ดก็ได้บ่เฮ็ดคือบ่เฮ็ดน่ะบ่อยากเฮ็ดในหน้าที่
ขอครับ
อันนี้ก็ใช้ได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูเลยครับเดี๋ยวจะโดนข้อหาละเลย
ละเลยใช่ละทิ้งอันนี้ละทิ้งนี่มาคุยกับพอ
<laughs> ครับ เดี๋ยวผมสอนครับนี่
มาคุยกับพอนี่ถือว่าละทิ้งหน้าที่เขาไม่ละเมิด
<laughs> เดี๋ยว ผมขออนุญาตไป <laughs> ที่ผม ละเลยเนาะนี่เนาะละเลย
ละเลยนี่หมายความว่าคือบ่เอาเงินให้ลูกอย่าง
โอเค